มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้าน Nana51 นะคะ ใครมาหาเรามั่งเนาะวันนี้ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขึ้นหัวข้อไว้นะคะ มาแล้วเนาะ ที่จริงอ่ะบอกว่าจะพิมพ์คำว่า มาแล้วมาแล้วเนาะ มาคุยกันเนาะ <coughs> แต่ว่าด้วยความที่เรียกว่าเครื่องมันเฒ่าชะแลแก่ชราเนาะ <laughs> มันก็เลยพิมพ์ไม่ได้เนาะ พิมพ์ได้นิดเดียว จะใช้พิมพ์เสียงมันก็เป็นรุ่นเก่าเนาะ ไม่ได้ มันต้องติดตั้งอีก แต่ว่ามันติดตั้งไม่ได้แล้วเนาะ พื้นที่มันเต็มก็ยังดีเนาะ มันยังไลฟ์ได้เนาะ แต่ว่ามันลงคลิปไม่ได้แล้วนะเนาะ แค่คลิปช็อตมันก็ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตาแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เนาะ วันนี้ขึ้นแต่วันหน่อยค่ะ เพราะแบตเตอรี่อำนวยเนาะ เมื่อวานนี้ก็ว่าจะขึ้นนะ แต่ว่าชาร์จแบตทิ้งไว้เนาะ ไม่ขึ้นค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ แป๊บนึงเนาะ หาทางเข้าบ้านตัวเองไม่เจอ ขอบพระคุณนะคะ สุขใดไหนจะเท่าเนาะ ก็ขอขอบคุณเนาะ ทั้งหลังบ้านนะคะ แล้วก็หน้าบ้านด้วยเนาะ หน้าบ้านวันนี้ก็เป็นครั้งที่ 6 ค่ะ เป็นครั้งที่ 6 เนาะ เพราะว่านานาก็ไม่ค่อยได้ขึ้นหรอก หาทางเข้าบ้านตัวเองไม่เจอ ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจนะคะ น้องทีพี เลิฟหนึ่ง พี่นานาขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ โอ้ ไผน้อนี่ มีภาษาปากีสมานำแหม <laughs> ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกทุกท่านเนาะ BA นี่อะไรเนาะ อ่านว่าอะไรคะพี่เหนือขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ หัวเราะ หัวเราะอย่างเนาะ คุณพี่เหนือ สวัสดีทุกบ้านนะคะ คุณเหนือก็ทักทายทุกบ้านนะคะ บิ๊กอึงสวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับนะคะ บิ๊กอึงก็ตัวเล็กสีสันเนาะ ขอบพระคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจพี่บ้านพี่นานานะคะ บิ๊กอึงบอกว่านะคะ ตัวเล็กสีสันนะคะสวัสดีจ้านะคะ คุณนานานะคะสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ บิ๊กอึ่งก็ทักทายคุณเหนือนะคะ บิ๊กอึ่ง FC กับน้องพี่พี่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจวันนี้ก็ มาเร็วหน่อยเนาะเพราะว่า ถ้าไม่ขึ้นตอนนี้เนาะรอไว้ขึ้นตอน11 โมงเนาะแบตเตอรี่หายเกลี้ยงค่ะ ไม่ได้ขึ้นหรอกเนาะ ขอบคุณนะคะ5 ล้านดวงใจที่อยู่ด้วยเนาะ พี่คุณพี่ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะเนี่ย B A <laughs> คุณพี่ระวีอ่านให้นานาหน่อย ขอบคุณทุกท่านนะคะ B E N E เนาะ บ่าวกวาง สวัสดีค่ะลูก มาแม่นานายินดีต้อนรับนะคะ ขอบพระคุณมากมายเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเด้อ Hi เพิ่นซื้ออย่างน้อ ขอบคุณนะคะ เลิฟห้าขอบคุณจ้า บอกกวางบอกว่าเลิฟห้าเนาะ แบงค์เหรอ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ บางออนเหรอ อ่านบางออนค่ะอ๋อ หนูอ่านบางออน บางออนเหรอ อ๋อ บางออนหรือบางกอก <laughs> บอกกวางกับแม่ระวีนะคะ ทักทายคุณระวีนะคะ บอกกวางพาม่วนเนาะสวัสดีเนาะ แบงค์ออน นะคะแบงค์ออน โอเค โอเค เพิ่น ฟังภาษาไทยออกอยู่ว่าจ้ะ <laughs> แบงค์ออนฟิต้าอ๋อแบงค์ออนไมสต้าเหรอ ฮินาวีก็อ่านบ่าวกว้างนะคะ ทักทายบ่าวกวางเนาะ น้องทีทีก็หัวเราะ <laughs> อ่านบางออนอีอี <laughs> หัวเราะมาแล้ว คุณสมบูรณ์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับกาแฟและหัวใจไวๆมาเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ โอ้ย คิดถึงนานาบ้างไหมเนี่ย ไม่ได้ฟังเสียงนานาตั้งนาน คิดถึงนานากันบ้างไหม <laughs> นะคะ <laughs> ไปเถอะว่าสั้น บางก็ได้นะคะบางก็ได้อ่านไปเถอะนะคะ คุณสมบูรณ์ก็ทักทายคุณเหนือนะคะ บ๊ายบายนะกาแฟหัวใจเนาะ คุณเหนือก็ทักทายคุณสมบูรณ์ดีค่ะ คุณสมบูรณ์ก็ สวัสดีนะคะ น้องทีพีเนาะ บ๊ายบายนะคะ คุณ หมอใจกาแฟเนาะ โฆษณาอ๋อสวัสดีค่ะนะคะ ไม่มีโฆษณาค่ะโอเค ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็เปิดแล้วถ้าเปิดแล้วไม่มีก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ <laughs> คุณเหนือล้านนานะคะ ก็ทักทายนะ คุณแบงค์เนาะ จำคุณนานาไม่ได้ว่าซ่าน แล้วครับ มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> คุณแบงก์ก็ไปไหว้นะคะ ดอกไม้เนาะ ธงชาติสหรัฐอเมริกาเหรอโอเคโฆษณานะคะ จากสปอนเซอร์ มุมซ้ายบนนะคะ มันขึ้นมีโฆษณาจากสปอนเซอร์อ๋อ คุณเหนือก็ทักทายนะคะ คุณแบงค์ของเราเนาะคุณเสมอครับนะคะคุณนานานะคะ คิดถึงค่ะก็ดูคลิปเอาครับคุณนานาวาสันจ้าคุณนะคะ ไปใหม่ได้ค่ะนะคะอ๋อ มีคู่ค่ะนะคะ ออกไปใหม่ได้ค่ะนะคะ น้องทีพีเอาคุณสปริงมาเลยค่ะ สปริงไวๆสวัสดีนะคะ คุณสปริงอยู่ไหนเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ โอ้นี่ไง สวัสดีค่ะคุณสปริง อ้าวนานาข้ามเหรอ <laughs> ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ น้องทีพีก็ทักทายคุณสปริงนะคะ คุณเหนือนะคะคุณ กดนานา โอเคนะคะ ต้อง ตัดออกนะคะ อย่ากดนานา จะโดนหักเหรียญอ๋อ โอ้ตัดออกนะคะ อย่ากดนานาอ๋อ อ๋อค่ะคุณเหนือ อืม มีครูจาก คอนเซอร์ อย่ากดจ้า อ๋อโอเคค่ะ สปริงนะคะ มีโดนหัก เหรียญด้วยเหรือคะหักค่ะ ไม่เหลือค่ะ คุณสปริง <laughs> เพราะนานาโดนมาแล้วเนาะเมื่อวาน เพราะว่า เวลาของนานากดเนาะมันจะขึ้นพร้อมกันหมดเลยค่ะ ก็เลย ไม่ได้ปรับเนาะมันต้องไปดูที่หลังบ้านอีกอะค่ะ บางทีก็ขึ้นแค่อันสองบางทีก็ขึ้นหมดเนาะเป็นที่เครื่องด้วยหรือมั้ง โอ้ยว่าสั้น <laughs> จริงค่ะ เมื่อวานนี้โดนไปแล้วเนาะนานาโดนไปแล้วเมื่อวาน เรียบร้อยโรงเรียน เรียกว่า โรงเรียนปัดภูไปเรียบร้อยค่ะ ไม่ใช่เมื่อวานเนาะเมื่อก่อนเมื่อวานไม่ได้ขึ้น ขอบคุณนะคะ คุณเหนือที่แนะนำเนาะ ต้องดูก่อนเนาะว่ามันจะสามารถปรับได้ไหมเดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อน เพราะว่ามันกดครั้งเดียวมันขึ้น3เลยอะ นั่นอาจจะไปทำหลังบ้านไว้ก็ได้เนาะต้องไปดูที่ด้านหลังนู้นนะเนาะ โปรโมทให้ เขาเลยนะคะ เอาเหรียญเรานะคะใช่ คือเขาจะโปรโมทให้เราเลยนะคะ แต่เขาเอาเหรียญเรา กว่าจะได้ จะมาหักอีก เดี๋ยวนานาเข้าหลังบ้านแป๊บนึงนะ ไม่รู้เข้าได้เปล่าเนาะโอ้เข้าไม่ได้สิ เพราะว่า ต้องไปเข้าหลังบ้านใหญ่เข้าไม่ได้ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> กว่าจะได้แต่ละเซนนะคะไม่ใช่ว่าจะกว่าจะได้แต่ละเหรียญเนาะกว่าจะได้แต่ละเซนโอ้ย พระเจ้าประคุณเลย กว่าจะขึ้นขยับที่ 0.1 0.2 <laughs> อ๋อนะคะ อ๋อลงก่อนขึ้นใหม่จ้า อ๋อเหรอ ขึ้นยากด้วยสิคุณ โอเคเนาะ เดี๋ยวนานาลงก่อนเนาะเดี๋ยวขึ้นใหม่ เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว นานาลงเข้าหลังบ้านแป๊บนึง เข้าไปที่ เห็นคุณหมอเขาบอกว่าขึ้นที่ไลฟ์ สดเหรอ โอเคเนาะเดี๋ยวนานาลองดูก่อนเนาะ ขอบคุณนะคะคุณเหนือที่แนะนำเนาะ ก็เมื่อวานเนาะเมื่อก่อน โดนเรียบร้อยค่ะ โดนไปเท่าไหร่นะ 30% เนาะ <laughs> เรียบร้อยโรงเรียนพี่ปะทูเรียบร้อยค่ะ ไม่เป็นไรละค่ะเดี๋ยวอยู่สัก30 นาทีแล้วก็ลงเลยเนาะนะคะ ไว้วันหน้าก่อนก็ได้หรอกเนาะ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังแรงใจเนาะ เพราะว่ายังไงมันก็ได้ขึ้นแล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะเข้าบ้านตัวเองไม่ได้อีกตามเคย <laughs> เข้ายากมากเลยนะ เข้าบ้านตัวเองอะ่ะ อีวันก่อนเนาะโดนระบบเหวี่ยงออกไปอยู่ข้างนอก โอ้ยังดีนะยังจำรหัสผ่านตัวเองได้ ขอบคุณคุณสมบูรณ์มากนะคะ ที่ส่งสติกเกอร์ให้ค่ะนะคะ น้องพึ่งค่ะ ก็โกดนะคะแต่น้องพึ่งนะคะ ไม่อ่าน อ๋อโอเคค่ะคุณเหนือ ขอบพระคุณนะคะนะก็ด้วยความที่ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เนาะแล้วก็เลยไม่ค่อยจะ <laughs> รู้อะไรเนาะต้องไปเข้าบ้านหลังใหญ่จริงๆอะค่ะ ต้องไปปลดตัวโน้นเนาะเพราะว่าเราเวลาเราจะขึ้นไลฟ์ใช่ไหม เราไปที่ตัวไวตรงไลฟ์สดอะเนาะพอไปเปิดปุ๊บมันก็จะเปิดตัวล่างเนาะเปิดตัวล่างเปิดการสร้างรายได้ตัวเดียวค่ะ ขึ้นหมดเลยเนาะหนึ่งสองสามสามอันเนาะสามปุ่มมันมีปุ่มอะค่ะ ขึ้นหมดพร้อมกันเลย ต้องไปปลดที่หลังบ้านหลังบ้านใหญ่ อืม อืมค่ะ ตรงที่มันเรียกว่าอะไรนะ ที่เขาบอกว่าอะไรนะ ที่มีการโปรโมทอะไรนั้นไม่ต้องกดใช่ไหมค่ะ <laughs> โอ้ยหนอมันก็ยังว่าเนาะคุณเหนือความที่เราล้างเวทีไปนาน เมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนเนาะโดนไป30%แหละ อืมมันว่าเดี๋ยวของนานาเวลาขึ้นไลฟ์เนาะมันก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวอะไรเงี้ยมันเหมือนมันเหมือนคลิปช็อตที่เราใส่เพลงนะใช่ไหมใส่เพลงก็เราก็ได้แค่ครึ่งเดียวนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลยเนาะ อยู่ดีๆก็ให้มา ความรักเรามา ต้องข้ออ่านนะเนี่ยให้ข้ออ่านอ่านไม่ได้ โอ้ย อยากได้ก็อยากได้เนาะ <laughs> สายตาก็จะพังเอา นี่อาศัยว่าดูข้างนอกดูโน่นดูนี่แล้วก็คุยไปเรื่อยเนาะ อีวันก่อนเนาะ เออคุยไม่ได้มองหน้าจอเนาะคุยไปเรื่อยหมุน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  ก็หมุนไปเลยเนาะหมุนแล้วก็ตกไปเลย เพราะว่าเครื่องมันร้อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจที่อยู่ด้วยเด้อ เอาตัวเองไปเข้าของใครอีกเนาะ <laughs> อ้าว ไปเข้าของใครเนาะ เอาเข้าไป ไปเข้าของคุณนาเดีย เออ เอาเข้าไป นะเข้ามาได้แล้วเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า เดี๋ยวนานาลงเลยเด้อค่ะ เพราะว่า ขึ้นนิดนึงเนาะ เดี๋ยวว่า <laughs> ไปลงใหม่เนาะเดี๋ยวขึ้นใหม่ก็ได้เนาะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณ คุณสมบูรณ์เนาะขอบคุณคุณเหนือค่ะ ขอบคุณคุณตัวเล็กสีสัตว์ด้วยนะคะ คุณบิ๊กอึ่งเนาะขอบคุณคุณบางกอกด้วยนะคะ ขอบคุณคุณสปริงค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวนานาไปปรับปรุงหลังบ้านก่อนเนาะ นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณเด้อจ้า หมดแล้วเนาะนะคะ ขอบคุณน้องทีพีมากนะคะ ขอบคุณบ่าวกวางพาม่วนเนาะ ใช่นะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับกำลังแรงใจมาวันนี้เนาะ เพราะว่า มี <laughs> จากสปอนเซอร์เนาะนะคะเดี๋ยวนานาลงเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า บ๊ายบายเนาะ ดีค่ะ